โอ้โหนี่นะครับนี่นะฮะดูเบื้องหลังนะฮะนี่เขาเรียกว่าเบื้องหลังนะฮะ
เดี๋ยวขอหาที่วางหน่อย
หาที่วางไม่ได้นะใครที่มาวันนี้นะฮะนี่จะได้กินอย่างนี้ <laughs> นี่คือเบื้องหลังนะฮะ ให้ดูนะฮะนี่ บนโต๊ะก็เต็มอยู่แล้วนะฮะ นี่น้ำนะฮะวันนี้ใครที่ลดวันที่ลดลงนะใครมาเนี่ยดูดิ นี่นะฮะมีให้กินกันอย่างนี้เลยนะ แล้วนี่อันนี้คือซื้อมาเลี้ยงใช่ไหมฮะเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหเนี่ยนี่ตั้งให้อย่างนี้เลยนะฮะ อิ่มหนำสำราญจริงๆนี่ขนมเมื่อกี้ผมเห็นขนมก็เยอะแล้วนะ นี่สำหรับวันที่ลดลงนะฮะ นี่นะฮะนี่อันนี้มือไลฟ์สดนะ มือไลฟ์สดนะ นี่นะฮะ ไลฟ์สดในช่องสมรศรีลาล้อมนะฮะนี่ฮะ นี่โอ้โหนี่ดูดีๆนี่ใครที่มาดูรถวันนี้นะฮะก็คือว่านี่ได้เลยนะฮะ แต่ว่าเอาแค่หมดนะไม่มีเติม <laughs> มีแค่นี้นะฮะ
เติมได้ค่ะ เดี๋ยวตอนกลางวันเติมให้
นะเติมไม่ไหวนะฮะนี่วันที่ลดลงนะฮะจะมาอย่างนี้เลยนะวันที่ลดลงนะ นี่นะฮะ วันไหนที่ลดลงนะมีไลฟ์สดด้วยนะที่ช่องสมรศรีลาล้อมนะแล้วก็ นี่ วันนี้คือวันที่ลดลงนะที่ผมมาเนี่ย นะฮะคือไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อค้านะ มาดูรถนะฮะมาดูรถทานน้ำก็ยังได้เลยนะฮะอันนี้คือแฟลตไบค์นะ เนี่ย โอ้แม่งล้อใหญ่จริงๆเลยว่ะ มันจะใหญ่อะไรขนาดนั้นวะเนี่ย ผมว่ามอไซค์ยังไม่ได้เลยนะฮะโอ้โหนี่นะฮะ ตอนเริ่มจะเปิดร้านแล้วฮะต้องเปิดร้านแล้วล่ะนะตอนนี้ร้านยังไม่เปิดเลยนะฮะก็คือ ลดลงก่อนตอนตั้งแต่ตี 5นะ ลดลงตั้งแต่ตี 5นะ เดี๋ยวเปิดร้านแล้วล่ะนะ กำลังจะเปิดร้านนะตอนนี้ร้านยังไม่เปิดเลยแต่ของกินมาก่อนนะ ของกินมาก่อน ซัดหนึ่งกล่องเลยพี่ <laughs> นี่นะฮะ นี่อันนี้คือสปอนเซอร์นะฮะ Land Bike นะต้องแยกไว้ก่อนนะเดี๋ยวไม่มีกินนะ <laughs> นะ ไม่เป็นไรครับเชิญเลยครับ โอ้โหนี่นะฮะวันนี้รถเยอะจริงๆนะฮะเดี๋ยวยังไม่ได้เปิดร้านเลยนะฮะ นะยังไม่ได้จัดเนาะยังไม่ได้จัดที่จัดทางนะ นี่ดูรถกันก่อนดีกว่านะฮะดูรถกันก่อนดีกว่านะของกินไว้ทีหลังนะฮะ เอาเรื่องธุรกิจก่อนนะ <laughs> นะ เอาธุรกิจก่อนนะฮะธุรกิจก่อนดีกว่า นะฮะ นี่มันล็อตนี้แฟตไบค์เยอะนะฮะหลายคันอยู่แล้วที่เห็นสวยๆเนี่ย กี้บอกนี่นะฮะ X4 นะฮะ X4 มีของ ยี่ห้ออะไรบ้างเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยรู้จักนะฮะเนี่ย อะไรฟอรินาวหรือเปล่า นะฟอรินาวฟอริโนอะไรอย่างเงี้ยนะนี่นะ ไม่รู้จักเหมือนกันนะแต่ว่าคนที่เล่นน่าจะรู้จักนะ X4 นี่ของอะไรก็ไม่รู้นะ นี่นะแต่ว่าเป็นแฟตไบค์นะเนี่ยแฟตไบค์นะ นะ ดูกันมาดูกัน เดี๋ยวกำลังจะจัดร้านเปิดแล้วนะฮะเปิดร้านแล้วไม่ไหวแล้วนะ ตอนนี้8 โมงกว่าแล้วนะฮะ รถมันลงตั้งแต่ตี 5นะฮะตี 5นะแต่ก็เลยมาเลือกกันนะฮะเนี่ย ก็ไปหลายคันแล้วนะไปหลายคันรถแล้วเนี่ย หอบๆกันนะฮะใส่จักรยานไปหลายคันรถเหมือนกันนะ เริ่มไปแล้วนะฮะ
ในรูปของพี่นะก็ไม่มีไอ้นี่เป็นรูปรถส่วนมากที่ IDA มันลง
ใครอยากได้แบบไหนเนี่ยสั่งได้นะฮะตอนแกไปแกจะดูมาให้นะ อยากได้รถที่แบบว่าในตลาดไม่มีแล้วกันนะ ได้นี่ สายเสือภูเขาเลยนะเนี่ยเลือกแต่เสือภูเขาเลย นะฮะ มีนะฮะมีหลายนะนี่รถไฟฟ้านะรถไฟฟ้าโอ้ รถไฟฟ้าก็มาเยอะนะ นี่ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาดีนะเป็นรถพับแล้วแบตเตอรี่เขาเก็บ เรียบร้อยนะ ที่นี่เริ่มต้นที่4 มา 6,000 กว่าบาทเองนะฮะรถไฟฟ้า เนี่ย ถ้าไปซื้อผมเห็นไปซื้อในช็อปนะผมเห็นนะรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยจากญี่ปุ่นเนี่ย จากจีนก็แล้วแต่ขนาดจากจีนจะเกือบ 30,000 เลยนะฮะ 30,000 20,000 เลยนะแต่นี่จากญี่ปุ่นนะ ของญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะ นะนี่มีรถไฟฟ้าบรรทุกด้วยเว้ยเนี่ยมีตะกร้านะ แม่มุดไปไม่ได้นะมุดไปไม่ได้นะ นี่ โฮดอน นี่นะฮะรถไฟฟ้าเหมือนกันนะ นี่นะ Cross your city นี่ก็รถไฟฟ้าเขาเก็บเขาเอาไฟฟ้าไปเอาเนี่ยไฟฟ้าไปอยู่นี่นะตัวนี้เปิดปิดนะ เนี่ย นี่นะฮะตัวแบตเตอรี่นะ เดี๋ยวนี้ง่ายนะฮะแบตเตอรี่หาใส่ได้นะเอาแค่เบ้าไปนะเราไปให้ไป modify ได้หมดนะ ต้องดูกำลังวัตต์กำลังไฟนะเดี๋ยวนี้ช่างเราเก่งนะทำได้นะ โดยสบาย แต่ถ้าทำให้ทำที่นี่ก็รอหน่อยนะฮะเดี๋ยวที่นี่ให้ช่างไฟฟ้าทำให้แต่ว่า อาจจะต้องรอนิดนึงนะ เพราะว่าช่างไฟฟ้าที่นี่มีจำกัดนะฮะมีจำนวนจำกัด <laughs> ทำไม่ทันนะมากันเยอะๆทำไม่ทันนะฮะวันก่อนมาทีเป็น10 คันนี้ทำไม่ทันนะ นี่หลักอาน โอ้โหนี่หลักอานดาฮอนเนี่ย นี่นะฮะอานของดาฮอนจะยาวอย่างนี้นะฮะหลักอานดาฮอนเพราะว่าปั่นสูงนะฮะดาฮอนจะปั่นสูงนะ ปั่นสูงเพราะฉะนั้นหลักอานจะยาวกว่านี้ นะ นี่นะ รุ่นไหนวางอยู่นี่ก็ไม่รู้รุ่นไหนนะฮะวางไว้อาจจะเป็นรุ่นฮิตนี่นะฮิต นี่นะ มีกระเป๋าให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวแอบดูในกระเป๋าก่อนเปิดออกมาเป็นสาวญี่ปุ่นป่ะ อ๋อนี่เป็นเขาคุมตะกร้านะเนี่ยเขาเป็นกระเป๋าคุมตะกร้าเฉยๆมีตะกร้านะดาฮอนฮิตติดตะกร้าได้ด้วยเนี่ย โอ้มีแหลกติดตะกร้าเรียบร้อยเลยนะฮะ ดาฮอนฮิตนี่ มีกระเป๋าอ่ะรูดหน่อย ถือนี่ นะแล้วเขากระเป๋าคุมตะกร้ากันฝนนะ นะฮะ นี่นะดาฮอนฮิตนะ โอ้ของญี่ปุ่นนะของญี่ปุ่นนะ ทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ GT นะฮะ GT ใครที่ชอบจักรยานมาดูอย่างนี้เนี่ยโอ้โหนี่แต่ละคันนะ นี่ผูโบนี่คือจองนะฮะ นี่ต้องถือโบอย่างนี้นะฮะ
ใช่ต้องถือสี
<laughs> นี่ เจอคันไหนเดี๋ยวค่อยยกทีหลังสีคนละสีนะ คนละสีนะฮะโบลักสีน้ำเงินนะฮะโบลักสีเขียวนี่สีแดงสีเหลืองมีหมดนะฮะนี่คือ ถ้าคันไหนที่เลือกแล้วก็จองอย่างนี้นะฮะนี่มีสีม่วงนี่ก็มีโบนะ คือยังยกออกไม่ได้ไม่เป็นไรผูกไว้ก่อน <laughs> ไปเดินดูแล้วผูกไว้ก่อนเห็นไหมฮะ นะ นี่นะฮะต่อไปต้องทำโบกี่สีไม่รู้นะหลายสีนะ ผูกโบนะฮะ ผูกโบเนี่ย คือจองกันสบายๆอย่างนี้นะมีหลายร้านนะเดี๋ยวผมจะถ้ามีโอกาสผมจะไปรีวิวให้ดูเนาะจะไปเยี่ยมชมนะฮะหลายร้านเนาะมีหลายร้านนะที่เข้ามานะที่คุยกันเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะ มีโอกาสนะถ้าผมมีโอกาสผมจะไปพาไปเยี่ยมชมร้านต่างๆนะที่เนาะ มาขายเนาะ เป็นการแบบเป็นตลาดนะฮะนี่ โซนเบ้เลยเนี่ยยางเนี่ย
ฟังฟังซอ
เส้นเป็นพันนะโซนเบ้เนี่ย ไม่ใช่ถูกๆนะ นะ
เสาหมู
โอ้โหนี่
เพราะว่าผมทำไม่เป็น ไม่
สาย BMX นะสาย BMX ต้องมาเลยนะฮะนี่ สาย BMX โอ้โหนี่ อะไรไม่รู้เนี่ย มันเริ่มเลยนะฮะนี่ ดูนะฮะนี่มันเริ่มเทิมเลยนะแหย่เข้าไปได้เลยนะเนี่ย โอ้โห จะเล่นท่าขนาดไหนนะเนี่ยนะ